สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า ยาเสน่ห์ คนโดนของ อะไรพวกนี้หรือเปล่าคะ แล้วเชื่อเรื่องพวกนี้มากน้อยเท่าไหร่ สำหรับดิฉันแล้ว เคยเห็น คนโดนใส่ของหรือยาเสน่ห์เนี่ย ครั้งแรกเลยนะ ตอนเป็นเด็ก จำได้เลยค่ะ มีวันหนึ่ง ขณะที่ดิฉัน นั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน มีผู้หญิงคนหนึ่ง ผมเผ้ารุงรัง วิ่งแบบกระเซาะกระเซิงมาเลยอะแต่ที่น่าตกใจอะคือเขาไม่ใส่เสื้อผ้านะ แบบวิ่งแก้เสื้อผ้ามาเลยอะแล้วก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งวิ่งไล่มาจากข้างหลัง เพื่อที่จะมาตะครุบจับผู้หญิงคนนี้ใส่เสื้อผ้า แล้วก็ลากกลับไป ใช่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านของดิฉัน ขอเป็นนามสมมุตินะคะ ดิฉันขอเรียกพี่คนนี้ว่า พี่ต้อย พี่ต้อยเป็นผู้หญิงที่สวย สวยมาก และเพราะความสวยนี่แหละ จึงเป็นภัยที่นำสิ่งไม่ดีเข้ามาหาตัวเธอ เพราะมีผู้ชายที่เข้ามาชอบเธอเยอะแยะมากมาย ทั้งโสดและไม่โสด ทั้งคนไทยและคนต่างชาติ และแน่นอนในกลุ่มนั้น ก็ต้องมีคนที่อยากจะได้พี่ต้อยนี่มาก จนถึงขั้นทำของหรือยาเสน่ห์ใส่ แต่ตอนที่ทำใส่นะไม่ได้สับทำใส่ที่บ้านที่หมู่บ้านนี้นะคะ พี่ต้อยได้ไปทำงานที่โรงงานเย็บผ้าแห่งหนึ่ง ในกรุงเทพมหานคร เธอก็ใช้ชีวิตปกติธรรมดาทั่วไปนี่แหละค่ะ คุยกับหนุ่มๆ เธอก็คุยธรรมดานะ เพราะเธอยัง พูดง่ายๆก็ยังสาวยังเด็กอยู่อะ ยังไม่สนใจว่าจะจริงจังอะไรยังไงกับใคร แต่คนที่เข้ามาติดพันน่ะ คือ อยากได้เข้ามาครอบครองจนทำวิธีสกปรกนี้ มีอยู่วันหนึ่ง พี่สาวของพี่ต้อยได้รับ แจ้งข่าวมาว่าพี่ต้อยเกิดอาการคลุ้มคลั่ง แบบอยู่ๆก็กรี๊ดขึ้นมา บอกว่าได้ยินเสียงคนเรียก แล้วก็จะวิ่งไปหา คือไม่ได้นอนคืออยากไปอยากไป แต่ไม่รู้ว่าอยากจะไปหาใครนะ เขาบอกแต่ว่ามีคนเรียก ฉันคิดถึงเขา ฉันจะไปหาเขา และนั่นแหละทำให้พี่สาวของพี่ต้อย รีบ ไปรับตัวพี่ต้อยกลับมาอยู่ที่บ้าน แต่แทนที่ อาการจะดีขึ้น แต่กลับทรุดลงเรื่อยๆ เริ่มพูดจาเพ้อเจ้อ และอาการจะหนัก ช่วง วันพระ เนี่ย สังเกตไหมคะ เหมือนมันจะขึ้นแบบพีคสุดๆก็ช่วงวันพระนี่แหละ จนถึงขนาดล่ามโซ่เอาไว้เลยนะ ตอนที่เราจำได้ พี่ต้อยอะ ถูกล่ามโซ่ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็น ไม่ใช่ทรมานแบบนั้นนะ เหมือนกับ เป็นโซ่ก็จริง แต่ว่าที่ขาน่ะ เขาทำเป็นห่วงผ้า เอาไว้อีกทีนึง กันพี่เขาบาดเจ็บ เพราะว่า พี่เขาจะวิ่งอะตอนกลางคืนคือมันไม่ได้เฝ้ากันเลย แบบเขาก็ง่วงอะเนาะเขาก็จำเป็นต้อง ล่ามโซ่เอาไว้อะ เพราะว่า เผลอทีไรอะ เขาจะแบบจะถอดเสื้อผ้าจะวิ่งออกไปข้างนอกอะ เขา พี่สาวเขาอะกลัวว่าพี่ต้อยเนี่ย จะเกิดอันตรายไงเขาถึงต้องทำแบบนั้น แล้วมีอยู่วันหนึ่ง เราหิวข้าวเนาะ เราก็ตามหาแม่เราอะแล้วเราก็รู้ว่าแม่เราไปไหนแม่เราก็ เหมือนเป็นไทยมุงนี่แหละ ก็ไปหาบ้านหลังนี้ ก็ไปคุยกันเนาะก็สภา พูดง่ายๆก็สภาส้มตำไหม <laughs> เป็นสภาส้มตำเนาะก็ไป เราก็ไปหาแม่เราที่บ้านตรงนี้แหละ แล้วนั่นแหละเป็นครั้งแรกที่เราเห็นว่าพี่ต้อยโดนล่ามโซ่แต่ที่น่าตกใจอะ คือพี่ต้อยพุ่งตัวมากอดเรานะ มากอดเราแน่นแล้วก็โยกไปโยกมาบอกโอเอโอนอนนะลูกเอ้ยต้อยติ่งเอ้ยนอนนะลูกนะลูกต้อยติ่งพี่ต้อยคร่ำครวญหาลูก ที่เขาเหมือนกับเป็นโลกสมมุติ แต่พี่เขายังไม่มีลูกนะ แต่เขาเรียกเราว่าต้อยติ่ง เหมือนเขาสร้างโลกอีกโลกหนึ่งขึ้นมา เรานี่ตกใจเลยนะ ที่พี่เขาแบบ กระโดดมาแล้วก็มาตะครุบเอาเราไปเข้าไปกอดไว้อะ แต่พี่เขา กอดเราเป็นเหมือนเด็กทารกน้อยๆอะ ไม่ทำให้เราเจ็บอะแต่เราก็กลัวกลัวมากกลัวมากตอนนั้นเราตัวสั่นไปหมดเลยนะสั่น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 ไปหมดเลยอะ ทีนี้เราก็ แม่เราก็ขึ้นมาโอ้ยเห็นไหม ลูกต้อยติ่งเธอน่ะร้องไห้แล้วอะ อย่าทำให้ลูกกลัวแบบนั้นสิปล่อยลูกออกมาสงสารลูกอ๋อลูกร้องไห้แล้วเหรอไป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 เขาก็ปล่อยตัวเราออกมาไง เนี่ยคือที่เราจำแม่นคือตอนนี้เลยอะ นั่นแหละตั้งแต่นั้นมา เราไม่กล้าไปอีกเลยนะเพราะเมื่อไหร่ที่เขาเห็นเราอะ เขาจะร้องแบบโหยหวนเรียกต้อยติงมาหาแม่หน่อยมาหาแม่หน่อยอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ทุกคนก็รู้ว่า เด็กที่ชื่อต้อยติ่งอะ ไม่มีตัวตนอยู่ในโลก มันเหมือนกับเขาสร้างจินตนาการขึ้นมา ทีนี้เขาก็เริ่มไปแบบ พาไปหาหมอนะ หมอแบบวิทยาศาสตร์เหมือนพาไปโรงพยาบาลที่รักษาเรื่อง ระบบประสาทกินยาทำอะไรอะไรแล้วอะไรเสร็จก็ ไม่ดีขึ้นมาเลยอะ จนไปเจอกับหมอที่แก้ของ มาถึงครั้งแรกหมอก็ทักเลยอะ เจอยาสั่งนะเนี่ยเจอยาทำเสน่ห์ แต่ว่า เอาออกให้ไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่า เขาทำ หมอเขามีวิธีแก้กันใช่ไหม หมอคนนี้เขาบอกว่า คนที่ทำน่ะ มันใช้ของแบบของเขมร คือเขาไม่รู้วิธีแก้ นั่นคือความโชคร้ายของพี่ต้อย ก็ จนกระทั่งทุกวันนี้เราก็ไม่ได้ยินข่าวคราวของพี่เขาไปเลยนะ ไม่รู้ว่าพี่เขาเป็นยังไงบ้าง มันก็ คิดไปแล้วก็น่าสงสารนะ นี่คือ สิ่งที่เรา เจอแล้วก็พบเห็นเหตุการณ์ครั้งแรกของคนโดนของ คือพาไปรดน้ำมนต์เนี่ย คือพี่เขาสั่นเลยนะสั่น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 แล้วก็กรี๊ดน่ะแล้วก็ดึงผมตัวเองอะเป็นแบบนั้นเลยนะ แต่ว่า ช่วยได้แค่ระยะหนึ่งอะ รู้สึกว่าของมันแรงมาก แล้วก็พี่ๆเขาก็สงสารน้องด้วยก็เลยแบบพากลับมาแล้วก็มารักษา มารักษาเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ พาไปโรงพยาบาล แล้วก็เอาใจใส่ดูแล เราคิดว่าพี่เขาคงดีขึ้นแล้วแหละ เพราะไม่ได้ยินข่าวว่า พี่เขาจะทำอะไรแบบเหมือนวิ่งถอดเสื้อผ้าแล้วก็วิ่งไปตามถนน คือไม่มีอาการแบบนั้นแล้วอะ แต่ว่ามันก็ผ่านมานานมากเลยนะ เป็นสิบๆ ปีแล้วอะ นี่แหละค่ะ สงสัยเคยทำกรรมทำเวรอะไรมาหรือเปล่า ทำไมถึงต้องมาเจอแบบนี้เนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อาจจะไม่หลอนไม่น่ากลัวก็ได้ค่ะ แต่ตอนต่อไปรับรองน่ากลัวแน่ ขอบคุณมากๆ ค่ะ